วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมเมืองครับ เอารถผม เอาคันนี้ไปดีกว่า ดูว่าเพชรบูรณ์มีอะไรนะครับ เราไปเดินดูด้วยกัน ไปดูด้วยกันนะครับตัวนี้ อันนี้ก็ร้าน น้องชาย ทำร้าน นี่ครับโมบายนะครับ ข้างนี้จะมีเนี่ย ข้างนี้จะไปปากน้ำ นะครับ แต่เราไม่ได้ไปทางปากน้ำครับเราจะไปทาง โลตัสบิ๊กซีนะครับ เพราะว่า พนักงานเขาโทรมาแจ้งให้ไปรับ อุปกรณ์ที่เราไปเคลมอะไรไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันคืออะไร มีเรือนจำนะครับตรงนี้ เพชรบูรณ์นี่จะเป็นเมืองที่ว่ามีภูเขาล้อมรอบทั้งเมืองนะครับ เราสังเกตนะครับ มันจะมีภูเขาทั้งซ้ายทั้งขวาหน้าหลังเลยนะครับ ในฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูภูเขารอบเมืองนะครับว่ามันเป็นไง มองเห็นไหมครับภูเขาฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาครับ เดี๋ยวจอดให้ดูนะครับเดี๋ยวจอดถ่ายให้ดูว่ามันมีภูเขายังไงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคลองศาลานะครับ ก็จะมีตัวนี้จะเป็น อะไรอะ คลินิกหมอครอบครัวนะครับโรงพยาบาลเพชรบูรณ์ นะครับโรงพยาบาลอนามัยเก่าแล้วครับเขาเรียกกัน นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองตลาดคลองถมนะครับแต่ว่ามันจะมีวันอาทิตย์ นะครับก็เห็นภูเขานะครับข้างนู้นก็เห็นภูเขาไกลๆนั่นนะครับจะมีภูเขาอยู่ อันนี้ข้างขวานะ เดี๋ยวเรามาดูข้างซ้ายกันนะครับ เดี๋ยวข้างซ้ายต้องหาจังหวะหน่อยนึงเพราะว่า ติดบ้านคน ตรงนั้นก็จะมีภูเขายาวมาเลยครับเห็นไหมครับภูเขานะครับ อันนี้ข้างซ้ายข้างขวานะครับอันนี้ข้างขวา นี่โรงงานนี่ก็เพิ่งเปิดครับ ร้านขายส่งพวก ของชำร่วยเล็กๆน้อยๆพวกของกินของใช้เล็กๆน้อยๆครับ นี่หมวดการทางเพชรบูรณ์ อันนี้สาขาย่อยนะครับสาขาใหญ่ถนนนอก โน่นเห็นไกลๆนะครับ จะมีภูเขาอยู่ไกลๆฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นภูเขาไกลๆนู่นนะครับ นี่ถนนนะครับ ฝั่งไกลๆนะครับจะมีภูเขานะครับ นี่ต้นไม้มันสูงไปนิดนึงครับมองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปทางนี้ครับออกไปบิ๊กซีโลตัสนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นแนวภูเขานะครับ ยาวจากนี่ไปถึงนู่นนะครับ สามแยกวังชมพู นะครับ เห็นนะครับเห็นภูเขาข้างหน้านะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่มันเป็นป่ามองไม่เห็นนะครับ นี่ก็จะถึงทางเข้าบิ๊กซีครับ มาเข้าบิ๊กซีก่อนนะครับแต่เราไม่ได้เข้าบิ๊กซีนะ อันนี้เป็นแค่ทางผ่านนะครับ เป็นแค่ทางผ่านเฉย วันนี้แหละดูเงียบๆเลยนะครับบิ๊กซี นี่บิ๊กซีอยู่ซ้ายมือนี่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้เข้านะครับ เราจะตรงไปโลตัสนะครับ เนี่ยนี่บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีเพชรบูรณ์ ฝั่งขวามือก็จะเป็นค่ายทหารนะครับค่ายพ่อขุนผาเมือง เนี่ยนะครับรถจะสวนทางมานะครับตรงนี้ ขี่ระวังนิดนึง เพราะว่าตอนออกมาเนี่ยถ้าไปยูเทิร์นข้างหน้าอีกกิโลนึงครับ เพราะรถตรงนี้ยูเทิร์นไปแค่ไม่ถึง100 เมตรครับตอนนี้ ก็เข้าที่บิ๊กซีนะครับแล้วออกไปเส้นนู้นได้เลย แต่ถ้าตรงไปทางเนี่ยไปยูเทิร์นอีกกิโลนึงนะครับ นี่โลตัสนะครับ คนก็พอมีนิดหน่อย นี่ทางเข้า จอดไหนดีเอ่ย จอดใกล้ๆทางออกเนี่ยนะ ง่ายสุดแล้วครับ นี่เลยตรงนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตเข้าตัวในตัวบิ๊กซีก่อนนะครับ โลตัสนะครับไม่ใช่บิ๊กซี แค่นี้ก่อนครับ